มีอยู่ มันซ้อนกันแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ตัวซ้อนตัวบ่
มีตัวเดียวนี่
ตัวเดียวนี่แม่เล่น
แม่ขุด
บักหลายหมอ
ที่มียักษ์โต ไม่มียักษ์โต
ซ้อนได้หม่องใดนี่
ยำออก โอ้ย
ใส่ลูก
คือว่ายังใหม่อยู่ ดี เห็นแล้ว แม่เล่นเอาขึ้นมาเลยนะ
น่ะ แมงขนุน เอาแน่ลูก
นี่
เก็บมาลูก ถือกะต่าให้แม่แน่
พี่ถือกะต่าให้แม่เล่น แม่เล่นเอกโตเลย ผู้ทั้งบุได้ป่า ผู้
ขนุน อีบีก็ได้
ขนุน
อีบีก็ได้ ขนุน แมงขนุนนี่
พี่ทางพี่
ไงอะ อีบีไง อีบี
สบายดีก่อน
สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุง
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอาป้าลุง สบายดีเบิดสมองสุบอน สบายดีอยู่ป่า
หมากพี่เบื่อ
หมากพี่เบื่อ มื้อนี้พาน้องเบิ้ลเข้าป่า ป้าสิพาไปหาเห็ด ยังบ่ทันได้เห็นเห็ด เห็นหยังพี่น้องเอ้ย ขุดแมงขนุนก่อน ขุดแมงขนุนหรือว่าแมงจีนูนเนาะพี่น้อง ทางกำลังเข้าป่ามา ยังบ่เห็นเห็ด
เด้แม่ขุดแมงขนุน
ปีนี้ยังทันได้ไปขุดจักเทื่อเด้
คุ้มเปลี่ยนตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่บ่ อันนี้แม่เล่นได้อีกอะ เอานะแม่ เอา บ่หันจับ เด็กตัวนี้แม่น
มันตีงบ่ได้
เออ มันตีงบ่ได้ มันบ่ตีง มันสิเป็นหยังบ่แล้ว มันก็ตีงคือเก่า
ตีน้อยหนึ่งด้วย เออ มันตีง
แต่สิได้หยังแน่แล้วเนาะ มื้อนี้ เราลุ้นเราชมนำกันนะพี่น้อง
แมงขนุน มื้อนั้นเจ้าผัดบ่เอาแมงขนุนได้หลาย
ได้ ตัวนี้บ่มี
มันบ่มี มันออกแล้ว
ต้นนั้นเจ้าคือบ่เอา
ไป เฮ้ย หาน <laughs> ว้าย แมงอันนี้นะ มันอันนั้นได้ลูก
อิหยังอะ
มันดาดคนออก เฮ้ย น่ากลัวจริงๆ ไปเร็วๆ บัดนี้
มันมีตาค่ะ
ไว้ถือกะต่านุ่งเสื้อใหญ่ มาบ้านป้า มาบ้านย่า ป้าก็เลยพามาหาเห็ด
มันมีตาค่ะ
มันมีตา <laughs> ไปอย่ามาใกล้ มันมีตาก็ไป ไปย่าง
เด้ มัน
ไม่ใช่ มันเป็นหยัง
มันหงาตีนเนี่ยตอน
มันหงาตีนเลย จีนูนใหญ่นะพี่น้อง
นี่
ได้หลายตัวเติบแล้ว ยังบ่ทันเห็นเห็ด มากันตั้งหลายคนเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าแยกกันไป จะคิดได้ยังแน่แล้ว เราลุ้นเราชมกันพี่น้อง พาเลาะป่ามื้อนี้ ฮูของเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง เป็นลักษณะคือขวยแมงอันจิหล่อหรือว่าจิโปมเนาะ แต่ว่ามันเป็นฮู มันสิมีลักษณะเป็นฮูจ่องป่องแบบนี้ นี่
ต้นมันน่ะ หางมันสิเป็นแบบนี้ ต้นมันน่ะ
เพิ่นสิอยู่แถวเหง้าไม้น้อยๆ
แม่แมวเห็ดเป็น
แต่บางฮูก็สิบ่มี บางฮูก็มี บางฮูก็ซ่อน น้องเบิ้ลเป็นคนเก็บ
เป็นจริง
ไม่ใช่กะต่าบักหล้าเด้
ไปแม่ขุดขวยนี่ก่อน
เดี๋ยวให้แม่เล่นขุดอยู่พุ้น จะให้แม่เล่นมาขุดอยู่พี้ มานะแม่
ก็สิว่าไปทางใดเด้พวก
คันตั้งมาหาขุดแมงขนุน จะว่าสิได้อยู่บ่จ๊ะ มันมีขวยซ้ำ ก็ได้อยู่
ก็บอกเฮา จะบอกแล้ว
นี่ นี่ เอานี่ก็มี
ได้แล้วหลายนี่
เป็นไหม ถ้าเก็บเอานะแม่กะต่าเจ้านี่
เออ ท่าน
ถ้าเก็บแมงขนุนแม่เล่น
ต่อเข้ามา
สิเห็นเห็ดเห็นหยังอยู่บ่ แม่เล่นพามาขุดแมงขนุน ก็จะไปปะแหละ
ไผ มันจะแมง
เห็นแต่แมงขนุน
กูจะแมงขนุน เขาจะไปปะเฮา เขาเจ้าบ่เห็นเฮาเลย บ่ฮู้ว่าทางเฮาเลย ฮะ
จักแล้ว
แต่มันก็กระโดดปีนได้
มันกะติงได้ซะแล้ว บ่ได้ตายเฮ้ย
ตาย
บางเทื่อก็ซ้อนหลาย บางเทื่อก็สี่ห้าโตก็มี
ต้นนี้มันก็ตึงบ่ได้
นี่แม่เล่นสับเลย
ฮะ
เก็บเอานะแม่น่ะ สองโตเห็นบ่
โอ้ ได้สอง มีกระชอนอย่างกระช้อนกัน
<laughs> ซ้อนกัน เอาถือกะต่ามาไป มันซ้อนกัน เห็นเห็ดแล้ว เห็นเห็ดแล้ว ใช่ <laughs> เห็ดจุ่มเดียว
เห็ดจุ่มเดียว ว่าสิบ่เห็น
เดี๋ยวอย่าเพิ่งดึง ให้แม่สับให้
แม่สับก่อนลูก
คักแล้วเพิ่นสิเก็บ เอาใส่กะต่าอีแม่เล่นพุ่น น้องเปิ้นได้เห็ดแล้ว เจ้าว่าเขาเจ้าได้อยู่ เจ้าเขาเจ้าเขี่ย
อ้าว แตกหมดเลยลูก
หมุนเบิด หมุนเบิดละ
หัวน้อย
เห็นจุ่มเดียวก็หมุนเบิดแล้ว คอยดึงเอาติ
หัวน้อย
หัวน้อย เอาเก็บเอา หา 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 ลามไปทางใด หาก่อนพี่น้องเอ้ย
นี่นะไปใส่วะ
เขาเจ้าเพาะเห็ดว่าซั่น ไปตรวจสอบเบิ่งก่อน
ใหญ่
ใหญ่แล้วบ่ ดอกใหญ่บ่
โอ้ ดอกใหญ่เด้
ไม่ใช่
เด้นี่ พวกอันนี้แฮงกะหลาย
โอ้ ทางนี้ยังบ่ทันเห็นจักดอก
ได้สามดอกมาอยู่กับผู้ หักมันแน่นมากว่า
ไม่ใช่ ใช่ ผู้ใดหลาย แม่ปุ้งหมานเว้ย แม่ปุ้งหมาน
ตุกน้ำ ตุกน้ำ มันก็ได้แกงหนึ่ง
อ๋อ ได้อยู่
ได้แกงหนึ่ง แกงหนึ่ง
แต่ทางอันตากล้องยังบ่ทันได้เห็นจักดอกพี่น้องเอ้ย ไปเลาะหาขุดแมงขนุนกับแม่เล่นเฉย หาก่อนพี่น้อง หาได้ไหมน้องเบิ้ล โอ้ย ไปทางใดซะ เขาปลาหล่อได้ซะ เพิ่นกับแม่สงสัยสิบ่ได้กินจักดอกดอกมื้อนี้เนาะ <laughs> มีแต่ตัว เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง พุ่น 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 แม่นเฒ่าบ่แล้ว วางไปเล่น อันนี้ก็เฒ่าแล้วแหละนี่ ผู้ไม่เล่นเห็นเนี่ยหั่น หาหน่อยแม่บักหลากะ ป้า เห็ดเผิ้งตั้งหลายแถวนี้เนาะ เฒ่าเบิดแล้วบ่
หาเบิ่งหา หาอยู่นี่
เฒ่าเปื่อยเบิดแล้วบ่
มาเหมือนกับพี่น่ะ
แต่ตอนหนุ่มๆ บ่เห็นติ อันนี้เนี่ย นี่ยังอัน ฟาดเบิ้ล มึงเบิ่งดูนี่ เป็นจุ่มอยู่ อันนี้เรามาเพาะนะ เอาไปให้อาไว้ เอาจับเบิ่งดูค่ะ จับเบิ่งดูค่ะ จับขึ้นมาดูค่ะ ป๊าด ติ่ง น้องเบิ้ลได้เก็บของอา เอาไปให้อา ป๊าด เห็ด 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 เห็นอีกแล้วบ่นะ เอาเห็นอีกแล้ว เฮาไม่เห็นอะไรเลยฮะ
นั่นนี่แหละเด้อ
เห็นแต่เห็ด
เฮาว่าบ่เห็นแต่มันดำ
มันดำแฮงเนาะ เห็ดปวกก็บ่ออกเนาะ บ่ได้ดอก ต้องคานหาแบบนี้ อันนี้เห็นจุ่มเดียวพอแกงเลย
มันจุ่มเห็นเพิ่นบอกว่า
อ่ะ เอ้า เห็นอีกแล้ว เฮาคือบ่เห็นหยัง เห็ดเผิ้งหยังก็คือบ่เห็นนะเบิ่น เฮาบ่จักซ้ำ เห็ดเผิ้งขาวก็มี เห็ดเผิ้งดำก็มี
เจ้าได้บ่ฮู้
เจ้าบ่ฮู้
มันสิช่วย
เอ้า บ่จักทางเมือแล้วบาดนี้ มาตรวจสอบกะต่าเห็ดก่อน สิพาเมือแล้วบาดนี้ กะต่าแม่เล่นน่ะอัดเมี้ยนก็บ่อยู่ ใบตองจนออก ไม่ใช่อันผู้นักแฮงๆ นะ
นักนี่มันเมือสิบ่ได้เลยนะ
ปาติง ได้หลายกว่าหมู่เพิ่นนี่ โธ่ แม่ปุ้งและหมาน ไปไสก็เห็นแม่ปุ้งนะ มาตรวจสอบกะต่า
ตานี่บ่สอบบ่
กะต่านี่ได้แต่ห่อผักติ้ว
นี่มาเบิ่งตานี่
กะต่าแม่ปุ้งก็ได้หลาย กะต่านี่ก็หลาย อุ้ย มีแต่กะต่าหลายๆ นะเบิ่น งามอีหลี สมกับผู้เจ้าของ ผู้เจ้าของกับงาม เฮ็ดก็เลยงาม ไม่ใช่ของอันนี้นี่ ทันได้เบิ่งซ้ำบัดนี้เลย ย่านแต่หลักเนาะเบิ่น โอ้ย โพดโพ เฮาก็ได้อยู่หน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ข้าวหลามปาดหน้า
ไป ย่าง บาดนี้เฮาก็สิเมือแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้เฮาก็สิได้ลาส่ำนี้เนาะ ติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวหล้า บ้านนานำเด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆ บ๊ายบาย